เออถ่ายถ่ายว่า เนี่ยนะไก่ ต้องจ่ายตังค์ให้ผมด้วยนะผมสร้างสร้างภาพให้น้าไก่แล้วนะ
สร้างป้าไปไปถึงนู้นอินเดียเลยเดี๋ยว
อันนี้แม่ครัวอ่า นี่แม่ครัวนะครับทีมแม่ครัว
บ้านอะไร ก็ตั้งเป็นในบ้านนี้แหละ
อันนี้ฝ่าย
ผมไม่มีเดียว
อันนี้ฝ่ายช่วยแบกยกอ่าต้น
มาใส่เก้งต้น
เอาโอ๊ยอันนี้ก็อ่า
ตั้งตรงนั้นเด็ดขาดตรงนั้นตรงหน้าโคม
นี่ครับแม่ครัวกำลังทำอาหารกัน
ใส่โคมไหมล้างใส่โคม
ได้โกมก่อนได้โกมก่อนนู่นนู่นจากนู่นเยอะนู่นจากนู่นเกี้ยว เอาจากนู่นเกี้ยวเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป เออนู่นนู่นอันนี้ตอนเรามาที่หกโกม ไม่ปื้ไม่ปื้ไม่ตอนไม่ปื้ตอนตอนไม่หวานเลยยุบมันนั้นตอนตอนไม่หวานไม่หวานเอาจากเอาตอนตอน
อ่ะอ่ะไปให้ทุกอย่างเลย
ไม่หวานไม่หวานไม่หวาน เออให้กันกันนะเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนโอเค
น้าไก่
ตอนตอนตอน
ไม่รู้มันฮะ น้าไก่ ไม่รู้มันจะอยู่กับเรานานหรือเปล่ากลัวถูกสาวลักพาตัวไป สาวเยอะด้วยเดี๋ยวนี้ เออกลัวจริง
เอาไอ้นี่มาแล้วเอานี่ไปเอา
บอกให้ระวังสาวนะต้น สาวเยอะด้วยเลยเนี่ย
ห้าโมง
เอาหน่อย